สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาย้อนประวัติศาสตร์ Honda Hunter Cub ประวัติศาสตร์รถดังแห่งแดนอาทิตย์อุทัยกันนะครับ Honda CT 125 หรือเรียกกันว่า Hunter Cub ในรุ่นปัจจุบัน เปิดตัววันที่ 26 มิถุนายน 2020 ต้นตระกูลรถรุ่นนี้คืออะไร เมื่อมองย้อนกลับไปถึงลำดับตระกูล CT และ Hunter Cub ที่นำไปสู่ Hunter Cub ตัวใหม่ หรือ CT 125 ในรุ่นปัจจุบันที่แฟนๆ Honda ใช้กันอยู่นั่นเอง รุ่นแรกที่เราจะมานำเสนอกันคือ Honda Hunter Cub C5H ปี 1963 เครื่องยนต์สูบเดียว 2 วาล์ว OHV 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบ 54 ซีซี กำลังแรงม้าสูงสุด 5 PS หรือ 9,500 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 73 กิโลกรัม ต้นกำเนิดของ Hunter Cub รถเทรลรุ่นนี้มีต้นแบบมาจาก Super Cub 55 ในสหรัฐอเมริกา ติดตั้งท่อไอเสียแบบยกสูง ยางสนามไว้วิ่งบนทางวิบาก หรือท่องเที่ยวในป่า และเฟืองขับที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มกำลังในการปีนเขาไว้สลับสับเปลี่ยนกับเฟืองเล็ก และใช้โซ่แบบข้อต่อ Honda Trail 90 CT 200 ปี 1964 รุ่นที่ 2 เครื่องยนต์สูบเดียว 2 วาล์ว OHV 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบ 86.7 ซีซี กำลังแรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นมาที่ 6.5 PS หรือ 8,000 รอบต่อนาที น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 82 กิโลกรัม รุ่นนี้หรือโมเดลนี้ มุ่งเป้าไปที่ตลาดอเมริกา โดดเด่นด้วยการเพิ่มประโยชน์ใช้สอยสำหรับเข้าป่าปีนเขา นอกจากนี้ยังมีเฟืองเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่เหมือนรุ่นแรกด้วยเช่นกัน 2 เฟืองสำหรับการปีนเขา เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่น CT รุ่นที่ 3 Honda CT 50 รุ่นปี 1968 เครื่องยนต์ 4 จังหวะ OHC 2 วาล์ว สูบเดียว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบ 49 ซีซี กำลังแรงม้าสูงสุด 4.8 pH หรือ 10,000 รอบต่อนาที ซึ่งเพิ่มมาจาก 2 รุ่นก่อนที่แอดได้แนะนำไปนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 71.5 กิโลกรัม หรือน้ำหนักแห้งที่ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ โมเดลที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร เปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี 1968 ด้วยการใช้ท่อไอเสียยกสูง และระบบกำลัง Super Torque ทำให้มีสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการปีนเขาหรือทางลาดชัน พื้นที่ภูเขา และเมื่อบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยม ราคาตอนนี้อยู่ที่ 65,000 เยน สำหรับราคาไทยลองเอาไปแปลงมูลค่ากันดูนะครับเพื่อนๆ รุ่นต่อไปคือ Honda CT 110 ปี 1981 รุ่นนี้จะมีความเชื่อมโยงและมีความคล้ายคลึงกับ CT 125 รุ่นปัจจุบันที่เพื่อนๆได้ขี่กันนะครับ เครื่องยนต์ 4 จังหวะ OHC 2 วาล์วสูบเดียว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรกระบอกสูบ 105 ซีซี กำลังสูงสุด 7.6 แรงม้าหรือ 7,500 รอบต่อนาที น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเป็น 87 กิโลกรัม หรือน้ำหนักแห้งที่ไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ จักรยานยนต์ trekking ที่มีฟังก์ชันการทำงานขั้นสูงสุด โมเดลที่สามารถกล่าวได้ว่าเป็น DNA โดยตรงของ CT 125 ใหม่ในปัจจุบัน พร้อมแผงกันเครื่องที่ปกป้องเครื่องยนต์จากความเสียหายในการปีนเขาหรือทางลาดชัน และเครื่องยนต์ฟอกอากาศ พร้อมช่อง ID ที่ส่วนรองรับด้านหลังยกสูง เพื่อไม่ให้น้ำเข้าเครื่องและสนุกในการขับขี่เมื่อลงแม่น้ำลำธารที่มีความต่ำ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 159,000 เยน ครับเพื่อนๆทั้งหมดนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ของ Honda CT 125 ในปัจจุบันหรือเรียกกันในชื่อในตำนาน Hunter Cub ของ Honda ก็สามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า และพบกันใหม่ สวัสดีครับ